อู้หู Queen Lisa ความงามต้องตาต้องใจสื่อหลักอวยแข่งกันพุ่งเทรนด์โลกสะเทือนกิมจิไหมล่ะ กับ Bvlgari Bzero1 สวัสดีผู้ทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวกันต่อสดๆร้อนๆช่วงเย็นที่ผ่านมาในวันนี้ 14 มีนาคม น้องลิซ่าก็สร้างปรากฏการณ์นะคะณโคเรียโคใจแคมเปญใหม่ Bzero1 นะคะ กับแบรนด์ Bvlgari แบรนด์หรูแห่งอิตาลีนะคะ ปรากฏตัวแต่ละทีนี้ทำร้องอู้หู OMG กันหนักมาก มาเยือนเกาหลีทั้งทีไม่สะเทือนได้ยังไงนะคะ อย่างไม่น่าประหลาดใจเพราะลิซ่าไปที่ไหนสะเทือนที่นั่น น้องในฐานะ Global Brand Ambassador นะคะ ตามคอนเซปต์ของงานก็คือ Dress Code Cocktail ค่ะ แน่นอนว่าแคมเปญนี้นะคะ ไม่มีชุดราตรีไม่มีเดรสยาวดั่งนางพญาค่ะ แต่มาในลุคคุณหนูไฮโซ ฉบับสับสับสับนะคะ10เต็ม10ไม่หัก กับความสวยชุดเดรสกึ่งทางการ รองเท้าส้นสูง แน่นอนว่าลิซาเป็นที่จับตาของสื่อเกาหลีใต้หนักมาก หลังจากการปรากฏตัวนะคะ สื่ออินเตอร์ สื่อไทย สื่อเกาหลีใต้ นิตยสารชื่อดังนะคะ มาหมดลง Queen Lisa กันหมดนะคะพุ่งเทรนด์โลกในระยะเวลาอันรวดเร็วแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกันหลายทวิตนะคะ คือ 1 ล้านทวิต พูดคุยตีข่าวกันเยอะมากๆ สะเทือนกิมจิหนักมากนะคะ สื่อมวลชนต่างก็เรียกลิซ่าลิซ่ากันดังทั่วงาน ต่างก็อยากได้รูปและวิดีโอ รวมถึงบุคคลที่ไปร่วมงานนะคะ ประมาณ 1,000 คน แล้วก็ทั้งทีมงาน บุคคลสำคัญต่างก็หยิบจับโทรศัพท์มาถ่ายรูปลิซ่ามาลงโซเชียลกันรัวๆน้องลิซ่านี้ยังกับมีสปอตไลท์ในตัวนะคะ ไปที่ไหนมีแสงสว่างออร่าพุ่งหนักมาก บุคคลสำคัญของแบรนด์ Bvlgari ของจริงของแท้นะคะ ด้วยอิทธิพลนี้กับลุคมูลค่านี้ยังไม่ทราบว่าจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ คาดไว้ว่าลุคมูลค่าต้องประมาณ 20 ล้าน up ก็เป็นได้ค่ะน้องลิซ่าเหมาะสมกับคำนี้มากๆนะคะ ที่แฟนๆได้พูดคุยกันคือ ยอดเยี่ยม ดีเลิศเด็ดขาดอันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์ มหัศจรรย์ที่สุด สุดยอด เยี่ยม ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เยี่ยมยอด ดีที่สุด เลิศที่สุด ชนะเลิศเลิศเลอ ดีเด่น สุดเหวี่ยง วิเศษ ฮีโร่ บริสุทธิ์ เลิศล้ำชั้นเลิศ เลิศล้ำ เด็ดขาดหนึ่งเดียวพิเศษ สุดยอดไปเลย เยี่ยมไปเลย หนึ่งเดียว โดดเด่น ปาฏิหาริย์แฟนๆนะคะ นิยามความสวยความออร่าความดังน้องลิซ่าไปในทิศทางไหนกันบ้าง กับแคมเปญ Bzero1 นะคะ ก็ช่วยแชร์คอมเมนต์เรื่องราวกันได้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ